สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สิงคโปร์ วิวนี้เป็นวิวยามค่ำคืนนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่มารีนาเบย์แซนนะคะ ที่ชั้น ห้าสิบหก นะคะ เดี๋ยวจะพาสมาชิกของ Wow Together เข้ามาดูวิวบริเวณโดยรอบๆของเกาะสิงคโปร์กันนะคะ ตอนนี้ที่อยู่ทางด้านล่าง เพราะตอนนี้เราอยู่จุดสูงในตัวตึกมารีนาเบย์แซนที่ชั้น ห้าสิบหก นะคะ โรงแรมมารีนาเบย์แซนถือว่าเป็นโรงแรมขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีทั้งศูนย์ประชุม ศูนย์ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ห้างร้านอาหารอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย รวมถึงคาสิโนที่มีราคาแพงที่สุดในโลกด้วย เราขึ้นมากันชั้น ห้าสิบหก ณ ตอนนี้ก็จะมาดูวิวรอบๆของตัวสิงคโปร์นะคะ ฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวจะให้สมาชิกดูวิวข้างล่างดีกว่านะคะ ว่าวิวที่มองออกไปทางด้านล่างสวยมาก อันนี้จะเป็นมารีนาเบย์นะคะ ชุบเราขออนุญาตให้ดูเลนส์กว้างชุบอ่ะ อันนี้จะได้เห็นกว้างๆสักหน่อย อาจจะติดลวดนิดนึงนะ เป็นลวดป้องกันความปลอดภัยนะคะในขณะที่เราอยู่ทางด้านบนอ่าวมารีนาทางด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นอ่าวที่ใช้สำหรับกักเก็บน้ำนะคะ แล้วก็จะเห็นเรือเล็กๆล่องอยู่ อันนั้นจะเป็นเรือชมอ่าวนะคะ ที่สามารถใช้บริการได้ แล้วก็จะมี โรงแรมโดยรอบเลยนะคะ รวมถึงสนามฟุตบอลนะคะ ที่อยู่บริเวณทางด้านล่าง นะคะ แล้วก็สถาปัตยกรรมตึกสูงต่างๆโดยรอบ และบางคนถามตึกมารีนาเบย์คืออะไร มารีนาเบย์แซนที่เราอยู่กันตอนนี้ก็คือตึกรูปเรือค่ะ ที่อยู่ทางด้านบนของที่ตัวสิงคโปร์นะ เป็นโรงแรม community mall นะคะ ขนาดใหญ่ของที่สิงคโปร์ เมืองนี้ก็ยังมีความเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูบริเวณทางด้านนี้ชีปึ้ง ทางด้านนี้เกาะตรงนี้เนี่ยเป็นความเชื่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเกาะที่ ถูกถมทะเลขึ้นมาแล้วก็ทำการสร้างนะในส่วนของเวิ้งตรงนี้นะคะ ที่เขาเชื่อว่าเป็นพื้นที่แห่งความร่ำรวย เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่บริเวณของรอบๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีแต่ ธนาคารนะคะที่ไปเปิดทำกิจการไว้ เพราะว่าจะได้กิจการมั่งคั่งเรื่องเกี่ยวกับเงินทองทั้งนั้นเลย ในบริเวณของสิงคโปร์ อาอาจจะมองเห็นไกลๆนะ ตาสัญลักษณ์ของธนาคารต่างๆนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะของตัวตึกขออนุญาตซูมเข้าไปก่อนเนาะตรงโน้นเราจะเห็นไกลๆนะคะเนี่ยคือสิงคโปร์ฟลายเออร์นะคะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะที่มีความสูงที่สุดเลยของสิงคโปร์นะคะสูงโดยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตร หรือประมาณตึก สี่สิบสอง ชั้นนะคะ ยี่สิบหก แคปซูลที่อยู่โดยรอบนะคะเป็นแคปซูลใสให้เราดูทัศนียภาพของตัวเกาะสิงคโปร์นะคะรอบๆถัดมาอยู่บริเวณใกล้ๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เหมือนกันนะคะจะเห็นต้นไม้ที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้ในนิ้วเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นะคะตรงนี้นะคะนี่ในอยู่ในส่วนของอ่าเดี๋ยวให้ดูไกลๆแป๊บหนึ่งนะ อ่าอันนี้เห็นภาพไกลๆละนะคะ กว้างๆ อันนี้จะเป็นส่วนของ Garden by the Bay นะคะ เป็นพื้นที่ที่ รวบรวมการแสดงพันธุ์พืชต่างๆนะคะ เป็นพืชเขตร้อนนะคะ ที่จัดแสดงไว้ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นพืชที่เจอพบเจอได้ง่ายๆแหละในบ้านเรา แต่ว่าอันนี้มันเป็นการการ management การจัดการนะคะที่สามารถเอามาไว้ในบริเวณของรอบๆเกาะได้ ทั้งๆเป็นพื้นที่ที่มีอากาศร้อนอบอ้าว แล้วก็พื้นที่ดินเขามีน้อยมาก แต่ว่าเขาสามารถจัดสวนขนาดใหญ่แบบนี้ได้ แล้วก็จะมี Supertree ที่จะต้องเดินทางมาถ่ายรูปแบบนี้นะคะต้นไม้ จำลองขนาดใหญ่นะคะให้เราได้ขึ้นไปชมวิวทางด้านบนได้ด้วยนะคะ ตอนนี้มีคนถามว่าสิงคโปร์เที่ยวได้ปกติไหมเที่ยวได้ปกติเลยค่ะนะคะ เราก็ไม่ได้ใส่แมสนะคะ ใส่ในเฉพาะพื้นที่ที่ คับแคบจำกัดเท่านั้น เช่นรถสาธารณะนะคะ ใน ส่วนของพื้นที่ที่มีการปิด นะคะ ก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง แล้วก็การท่องเที่ยวแบบสบายๆเลย นะถือพาสปอร์ตหนึ่งเล่มนะคะ ลงทะเบียนนะคะ ตรวจตาคนเข้าเมือง นะคะ แล้วก็วัคซีนฉีดครบเรียบร้อยก็สามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวที่สิงคโปร์ได้แล้วตอนนี้อันนี้ก็เป็นวิวโดยรอบให้ดูไปก่อนเรื่อยๆแล้วกันนะคะ สามารถเดินทางมาเที่ยวได้นะ ขึ้นมาที่มารีนาเบย์นะคะ โรงแรมแห่งนี้ที่ชั้น ห้าสิบหก นะคะ แล้วก็จะได้เห็นวิว สวยๆแบบนี้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วย ถ้าไม่ติดฝน เห็นไหมก็เป็นอีกหนึ่งเกาะนะคะ ที่น่าเดินทางมาเที่ยวเพราะเนื่องจากความสะอาดติดอันดับโลกแน่นอนนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีความสะดวกสบายต่างๆ ที่สิงคโปร์สามารถเที่ยวได้ง่ายด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวกับ Wow Together ได้เลยนะคะ ก็จะได้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ด้วยกันนะคะ